กัดแล้วครับ โดนปลาอะไรนี่คือตัวใหญ่แท้ เอ โอ้กินน้ำไปเด้อลืมหมดเข่า เนี่ย อีนี้ ครับเดี๋ยวเดินเดินลุยตีไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ดู อันนี้น้ำขุ่นมากเลย มีกัดลูกปลานะครับฝั่งนี้ตีนาไปแล้ว เดี๋ยวลองตีดู น้ำขุ่นๆมีตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมกัดลูกกัดลูกปลาตรงเนี้ย มีอาการนะครับผม ขยับใส่นะครับ ตรงนี้ นั่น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 กันแล้วครับ โดน เต็มแรกมาแล้วอุ้ยหลุดอืม เสียดายยัง กัดแล้วก็ชากลงนะผมก็เลยต้องวัดสวน โอ้เสียดายจัง ตัวแรกหลุดเลย ทำไม โอ้ย กัดแล้วครับ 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 ส่งสาย ดูโอ้ตัวไม่ใหญ่นะ อ่ามา หลุดอีกแล้วเนาะ ไม่ได้เอา gripper มาด้วย นะครับ ติดนิดเดียว ครับอืมหลุดนั่นไง นี่ครับ นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าหลุดก็ปล่อยไปเลยนะครับผม นี่ครับนี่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  นี่ครับ <laughs> จับเลย ผมไม่ได้เอา gripper มาเลยนะครับผม โอเคผอมด้วยนะครับตัวนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับ ปลาช่อนนานะครับ กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ สามสามเหยื่อจากไข่จ้ำนะครับผมใบนับเป็นหนึ่งนะครับ โอเค สุดยอดครับ บริเวณนี้ครับ อะไรไผ่พังอะไรตรงนี้ กัด อยู่หรือเปล่า โดนหรือเปล่า อยู่ครับโอ้โห ว่าแล้วไงไผ่พังเลยครับ โอ้โห ปลาผอม ดูดิไม่มีอะไรกินเลยครับผอมมากเลย นะครับกัดเข้าไปเต็มๆเลย โอ้ผมจะปลดปล่อยยังไงนะครับ ลืมครีมด้วย กบยางศรพิษนะครับดูดิเข้าไปข้างในเลย โอเคฝากผลงานด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับแต่ว่าผมจะ น่าจะไปเอาครีมที่รถนะครับลืมครีมอยู่ในรถเลย โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับกบยางศรพิษสามสามนะครับเหยื่อจากไข่จ้ำไปนะเป็นหนึ่งครับ <laughs> สุดยอดครับผมที่ได้ผมตีอยู่ ฝั่งนี้นะครับ แล้วผมเห็นปลาขยับผมก็เลยมาตีฝั่งเนี้ย โดนเลย โอเค ลุยต่อ ครับเดี๋ยวลองตรงนี้ สุ่มๆดู ขยับ ขยับใส่นะครับ โอ้ย ขยับใส่อยู่นะครับ กันแล้วครับ โดน อืม ตัวนี้ไซส์พอได้นะครับผมปลานานะครับ อืม กัดกบยางศรพิษสามสามนะครับผม ก็คือ อ่า ศรพิษสามสามนะผมจะใช้งานได้ผลดีนะครับกับ ไหมท้องนานะครับเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับ สามจุดสาม เซนนะครับผมนะครับ เหมาะมากๆเลยครับ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับช่อนนาครับตัวนี้ไซส์พอได้ครับ <laughs> อากาศดีมากๆครับผมขนาดแดดร้อนๆนะครับ ศรพิษสามสามเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับผมสุดยอด โอ้ย พากันมาลีอยู่ไกลแท้พาไหวรับอ่ะ ป้าโถฮะ มาสิจังได๋เข้ามานี่กันนั่นเนาะ ฮะ หาวะ ปล่อยไปสาม
ตัวหน่อย
มันตัวน้อยแฮงอีหลีน้อยจ้อยพร้อมสวัสดีครับผม ป้าโถ กล้าเกิดว่า ปลาอะไรนี่คือตัวใหญ่แท้ เอ โอ้กินน้ำไปเด้อลืมหมดเข่า
เนี่ย
อีหลีบ่ได้เอาลิ้น อือ
กินหลายไปไหนหรอก
อือ ไม่คือไห้คันไหม เดี๋ยวเบิ่งคันไหมกัน
เจิมเจิมมะ
ไห้เบิ่งเกมไว้เนาะ โอ้โหเจิมคันใหม่ไม่ธรรมดานะครับดูดิ
ไอ้อันนี้ผมเพิ่งดึงออกเลย
จี
อันนี้เพิ่งแกะออก
แต่ยักตัวแล้วคันใหม่
ว้ายเจ็ดแปดตัวเก้าตัวเลยตัว
จีโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้บ่ายสอนนะครับ
ว้ายมันก็บ่น้อยไปไหนดอก
ไป
เปิดกระเป๋านะ
เอา
กระเป๋าใหม่
ครับดูตรงนี้ครับ ศรพิษสามสาม กันแล้วครับ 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 โดน อืม ช่อนครับช่อนนาผมว่านะครับมันน่ามีตัวนะครับตรงนี้ โดนจริงๆครับผม กบยางศรพิษสามสามนะครับ ไม่อยากจับนะครับขอใช้ชิปเปอร์ก่อน เดี๋ยวมือแหก อืมเนาะ นะครับเข้าไปเต็มๆนะครับผม ปลาช่อนท้องนานะครับผม โอเคฝากผลงานด้วยนะครับผม กบยางศรพิษสามสามนะครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับหมายท้องนาครับ ลองดูอีก สุดยอดครับ ครับดูตรงนี้ครับ เสี่ยเจิดนะครับ หมายท้องนา น้ำเยอะๆแบบนี้ต้องเสี่ยเจิดครับผม ฟองอะไรเนี่ย ดู โดนโอ้โหขัดใกล้ๆเลยผมว่าแล้วว่าฟองอะไร อือหือ นี่ครับ ที่ที่สุ่มๆนะเพราะว่ามีตรงนี้มีมีฟองขึ้นนะผม ก็เลยชะลอชะลอนะครับ ฟองปลาช่อนจริงๆครับผม ใสสวยเลยครับกัดเป็นเสี่ยเจิดนะครับหมายของโล่งๆนะครับ <laughs> หมายท้องนาโล่งๆนะครับใช้งานได้ผลดีเลย เสี่ยเจิดระเบิดหมายท้องนานะครับ ครับผมไซส์สวยครับนี่หมายท้องนานะครับ โอเคฝากผลงานด้วยครับผม เสี่ยเจิดระเบิดไม้ ไปนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอด เห็นไหมเฟิร์สตีเข้าไปเส้ซ่องเลยไหมเห็นไหม เสาเลยไหมเสากับต้นไม้ไหมนั่นละเห็นแม่นนะ ว้า นั่นแหละ กาดแทะตุ่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละ โดน
สถานการณ์
เออ ของนี้ป่ะ เน็ตไหล ได้ใส่หมดวะ
เฮ้ย
ฮะ
ลุกเลย
มีป่ะ
มันตกใจ
ตีเข้าไปยามไปอีก เข้าไปใกล้มันอีกเออ ตี ถึงมัน
โอ้ย้
โอ
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> แมนไฟบ่ได้เปิดแมนครับ
มันไม่ชัดอ่ะ
กับ ปาดบ่กัดบ่ อืมช่องยังดีดินะ ขามไปได้ว่าเพื่อน ขามไปได้ว่าเป็นน้าเด่น
มันเป็นช่องเลยเนาะ
ขามไปได้ปะ น้าปะ
บัว
น้าคือบัว
บัว
เดี๋ยว อู้
ไม่ถอย คนนี้จากแล้วเว้ย
ไม่ได้เลีย ครับผมก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ ไปน้องเฟิร์สปะ นะครับ วันนี้ออกหมายกับน้องเฟิร์สนะครับแล้วก็ พวกน้าๆอีกสี่ห้าคนนะครับผม หมดเวลาแล้วผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อครับ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ ได้จักตัวกันมั้ย
สองตัว
เดี๋ยว พอได้จักตัว
พอได้สามตัว
เดี๋ยว
สองสามตัว
กัดยากว่ะเนาะไม้นี่เนาะ
นี่ค่ะ
เมื่อยเลย
เฮ้ยปลากระจิ
<laughs>